หนุ่มโอตาคุเป็นแฟนคลับไอดอลสาวบริสุทธิ์มา10 ปี แต่ในโพสต์ของไอดอลเขาพบกลอนซ่อนชื่อ อาจื้อฉันรักคุณ แต่ดาราชายอาจื้อแต่งงานนานแล้วนี่นา หรือว่าไอดอลเขารีบเปิดโซเชียลมีเดียของทั้งสองคน และพบเบาะแสอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนในวันเดียวกัน ต่างโพสต์รูปเช็คอินที่สวนสัตว์ ต่อมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ทั้งคู่ใส่สร้อยข้อมือแบบเดียวกัน หลักฐานที่สำคัญที่สุดคือ ดอกไม้ที่ฝ่ายชายซื้อ วันถัดมากลับปรากฏในห้องของไอดอลคิดไม่ถึงเลยว่าไอดอลจะเป็นคนแบบนี้ เขารีบอัปโหลดหลักฐานทั้งหมดขึ้นอินเทอร์เน็ต ไม่ถึง2 ชั่วโมงก็ขึ้นอันดับหนึ่งในเทรนด์ ภาพลักษณ์ของไอดอลพังทลายทันที แฟนคลับกลายเป็นแอนตี้ทั้งหมด ขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับคำชมของชาวเน็ต จดหมายทนายของไอดอลก็มาถึง บริษัทต้นสังกัดจะฟ้องเขาข้อหาหมิ่นประมาท ค่าชดเชยสูงถึง10 ล้าน เขาจะมีเงินมากขนาดนั้นได้ยังไง ขณะนั้นแม่ก็เคาะประตูห้องอย่างกระทันหัน บอกว่ามีตำรวจมาหาเขา เขาตกใจทันที นี่มันเร็วเกินไปแล้ว และตำรวจไม่พูดพร่ำทำเพลง ยื่นทวีตเกี่ยวกับไอดอลให้ดูทันที อาเอียงต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนทำ ไม่คาดคิดว่าตำรวจจะตื่นเต้นมาก ขอให้เขาช่วยสืบสวนคดีคนหาย ที่แท้ตำรวจเห็นความสามารถในการสืบสวนออนไลน์ของอาเอียง ขอเพียงเขายอมเข้าร่วมทีมสืบสวน จะช่วยจัดการจดหมายทนายของไอดอนให้ อาเอียงไม่มีทางเลือกจึงต้องตอบตกลง คนที่หายไปคือสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปเสี่ยวเหมย ไม่กี่วันก่อนเธอกำลังเต้นในคอนเสิร์ต แต่เมื่อไฟเวทีดับลง เสี่ยวเหมยก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย อาเอียงเริ่มดูวิดีโอของวันนั้นซ้ำไปซ้ำมา ไม่นานก็พบความผิดปกติ เสี่ยวเหมยจ้องมองไปทางเดียวตลอดเวลาที่แสดง มองตามมุมของเธอ ชายที่มีรอยสักปรากฏในภาพ หลังจากเสี่ยวเหมยหายตัวไป ชายคนนั้นก็รีบออกจากที่เกิดเหตุ อาหยางตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้คอนเสิร์ตอีกครั้ง ในที่สุดก็พบร่องรอยของเสี่ยวเหมย ในขณะนั้นมีรถตู้ปรากฏในภาพ พาเสี่ยวเหมยขึ้นรถไป ตำรวจตามเบาะแสของอาหยาง ตามกล้องวงจรปิดบนถนน ไม่นานก็พบที่อยู่ของรถ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงโรงงานร้างนี้ กลับพบศพของเสี่ยวเหมย อาหยางตกใจทันที คดีฆาตกรรมแบบนี้เขาไม่กล้าร่วมอีกต่อไป แต่ตำรวจไม่อยากปล่อยคนเก่งแบบเขาไป จึงใช้แผนล่อด้วยสาวสวย พวกเขาเรียกตำรวจฝึกหัดเสี่ยวซิงมา อาหยางตกหลุมรักทันที นี่คือประเภทที่เขาชอบ เสี่ยวซิงบอกว่าเธอชื่นชมผู้ชายที่มีความสามารถ อาหยางจึงทุ่มเทเต็มที่ ไม่นานก็พบเบาะแสใหม่ เขาพบว่ามีไฝ2 เม็ดบนมือของเสี่ยวเหมย และในภาพถ่ายร่วมกับดาราอีกคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงที่ถูกเบลอข้างๆ ก็มีไฝ2 เม็ดที่เหมือนกันบนมือ ภาพถ่ายมาจากงานเลี้ยงรับพ่อบุญธรรม และหลังจากงานเลี้ยงนั้น เสี่ยวเหมยที่เดิมทีไม่ร่ำรวย ก็สะพายกระเป๋ามูลค่า200,000 พวกเขาสืบสวนอยู่นาน ในที่สุดก็พบในมุมของวิดีโอ พบเงาของเสี่ยวเหมย เธอกำลังโต้เถียงกับผู้ชายคนหนึ่ง แต่เมื่อผู้ชายคนนั้นหันกลับมา ทั้งสองคนตกใจจนคางหลุด คนนั้นคือสารวัตรสวาดะที่มาหาเขาเพื่อทำคดี อาหยางแอบบอกข่าวกับตำรวจหญิง ไม่คิดว่าในตอนนั้นสวาดะเข้าร่วมแชทกลุ่มทันที เข้ามาก็บอกว่าไม่ต้องสืบต่อแล้ว พบฆาตกรที่ฆ่าเสี่ยวเหมยแล้ว พื้นที่ทั้งหมดมีหลังคาคลุมทั้งหมด เป็นแฟนคลับที่น่ารังเกียจ ทุกคนต่างก็งงไปชั่วขณะ รู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล ตำรวจหญิงตัดสินใจติดตามสวาดะ อาหยางก็ยังคงรวบรวมเบาะแสต่อไป ไม่นานเขาก็สืบหาผู้จัดงานเลี้ยงได้ และผ้าเช็ดตัวในมือของผู้ชาย เป็นของแถมจากกระเป๋าของเสี่ยวเหมย รูปถ่ายสองใบนี้ถ่ายห่างกันแค่วันเดียว ชัดเจนว่าผู้ชายคนนั้นคือพ่อบุญธรรมของเสี่ยวเหมย อาหยางกำลังจะบอกข่าวนี้กับตำรวจหญิง หลังจากเชื่อมต่อวิดีโอแล้วถึงพบว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังติดตามสวาดะด้วยระบบระบุตำแหน่งของตำรวจ เธอพบร่องรอยของสวาดะอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเดินเข้าไปดู กลับพบว่าสวาดะไม่มีลมหายใจแล้ว ขณะนั้นอาหยางได้รับวิดีโอคอล คนที่ปรากฏในวิดีโอคือสวาดะที่ยังมีชีวิตอยู่ อาหยางถามโดยไม่รู้ตัวว่า คุณมีพี่น้องฝาแฝดหรือเปล่า ไม่คาดคิดว่าหน้าของสวาดะจะเปลี่ยนสี เขาด่าทอและวางสายวิดีโอ หลังจากที่ตำรวจหญิงสืบสวน พบว่าคนที่ตายไปแล้วคือสวาดาตัวจริง ส่วนคนที่คุยวิดีโอกับพวกเขามาตลอดคือคนปลอม เธอดูวิดีโอซ้ำไปซ้ำมา พบหลักฐานการใช้ AI เปลี่ยนหน้า แต่พอพูดถึงตรงนี้ เสี่ยวซิงที่อยู่ข้างๆก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นมาอาหยางรีบถามเธอว่าเป็นอะไร เสี่ยวซิงบอกแค่ว่าตัวเองไม่สบาย แล้วรีบวางสายวิดีโอ วันรุ่งขึ้นตำรวจหญิงนำคอมพิวเตอร์ของสวาดามา พวกเขาพบเบาะแสใหม่ในนั้น ปรากฏว่าสวาดาได้บันทึกพินัยกรรมไว้ล่วงหน้า บอกว่าเสี่ยวเหมยเป็นสายลับของเขา พวกเขากำลังสืบสวนพ่อบุญธรรมของเสี่ยวเหมย แต่ไซโตะมีภูมิหลังที่แข็งแกร่ง เขาไม่มั่นใจว่าจะสามารถถอยออกมาได้โดยปลอดภัย ดูเหมือนว่ากุญแจสำคัญของคดีนี้ อยู่ที่ไซโตะคนนี้อาหยางยังคงค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตต่อไป เขาพบว่ามีของหลายอย่างในบ้านของไซโตะมาจากบริษัทที่ชื่อว่าไทโกอาหยางนึกขึ้นได้ทันที ในวิดีโอก่อนที่สวาดาจะตาย เคยพูดถึงบริษัทนี้ เขาบอกว่าเขาจะไปที่โรงงานเก่าของไทโกเพื่อพบกับสายลับคนหนึ่งอาหยางตามเบาะแส เข้าร่วมกลุ่มแชทเกี่ยวกับไทโกสมาชิกในกลุ่มเปิดเผยข้อมูลโดยตรง ไทโกงทำผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นฉากหน้า แต่ลักลอบขนอาวุธเคมีอย่างลับๆ ข้อมูลนี้น่าตกใจมาก อาหยางต้องการบอกเรื่องนี้กับตำรวจหญิง แต่พอวิดีโอเพิ่งเชื่อมต่อ ก็พบว่าตำรวจหญิงมีท่าทางตึงเครียด เธอบอกให้อาหยางนำแล็ปท็อปมาด้วย อาหยางรู้สึกถึงความผิดปกติ เขาเริ่มบันทึกหน้าจอทันที หลังจากการสนทนาสิ้นสุดลงเขาดูซ้ำหลายครั้ง และในกระจกบานหนึ่ง เห็นว่าตำรวจหญิงถูกจ่อหัวด้วยปืน ในตอนท้ายของวิดีโอ อาหยางเห็นรหัสอุปกรณ์ชุดหนึ่ง เขาค้นหาทางอินเทอร์เน็ต พบว่านั่นคือโรงงานเก่าของไทโก อาหยางออกเดินทางทันที ตัดสินใจไปช่วยตำรวจหญิงด้วยตัวเอง เขามาถึงโกดัง ขว้างดอกไม้ไฟที่เตรียมไว้ ในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวาย หยิบปืนฉีดน้ำที่ใส่วาซาบิออกมา ยิงไปที่ตาของฝ่ายตรงข้าม ทุกคนถูกทำให้วุ่นวายไปหมด อาหยางใช้โอกาสนี้แก้เชือกที่มัดตำรวจหญิง ทั้งสองหนีออกจากโกดัง แต่พอเดินมาถึงประตู ก็ถูกขวางทางไว้ ไซโตะปรากฏตัวในที่สุด เขาแย่งคอมพิวเตอร์ไป สั่งลูกน้องให้ฆ่าทั้งสองคน สถานการณ์ดูเหมือนจะวิกฤต โทรศัพท์ของไซโตะดังขึ้นไม่หยุด เขาเปิดดู ทันใดนั้นเขาก็ตกตะลึง ตัวเองขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในกระแส และหลักฐานการก่ออาชญากรรมของเขาก็ถูกเปิดเผยทั้งหมด ที่แท้อาหยางค้นพบความจริงแล้ว คิดอยู่ตลอดเวลาว่ามีปัญหาอะไร หลักฐานที่เสี่ยวเหมยรวบรวมไว้หายไปไหน จนกระทั่งเขาเห็นความคิดเห็นหนึ่ง สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปกล่าวหาเสี่ยวเหมยขโมยของ เขาก็เข้าใจทันที เสี่ยวเหมยต้องได้หลักฐานมานานแล้วแน่ๆ แต่เมื่อรู้ตัวว่าถูกตาม ก็เลยเอาของใส่ในกระเป๋าของเพื่อนร่วมทีม แต่เพื่อนร่วมทีมกลับเข้าใจผิด คิดว่าเสี่ยวเหมยกำลังขโมยของ และระหว่างทางที่มา อาหยางได้ขอร้องแม่ ให้ไปหาหลักฐานจากเพื่อนร่วมทีมของเสี่ยวเหมย และแม่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง พุ่งเข้าไปในห้องถ่ายทอดสดของเพื่อนร่วมทีม และก็เจอแฟลชไดรฟ์ในกระเป๋าจริงๆ และประกาศออกมาผ่านการถ่ายทอดสด ในขณะนั้นตำรวจหญิงสังเกตเห็น ลูกน้องของไซโตะเสียสมาธิ เธอพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว แต่ปืนล้มลงด้วยเท้าเดียว สถานการณ์พลิกกลับทันที ไซโตะถูกจับอย่างหมดท่า และในตอนจบของเรื่อง อาหยางไปหาซิงที่ร่วมสืบคดีด้วยกัน และสารภาพรักกับเธอโดยตรง แต่ซิงกลับปฏิเสธเขา ไม่ใช่ว่าไม่ชอบอาหยาง เพียงเพราะว่า ฉันคือแม่ของเธอนะ หัวของอาหยางระเบิดออกมา ที่แท้แม่เห็นอาหยางอยู่แต่ในบ้านตลอด ก็เลยใช้โอกาสในการสืบคดี ร่วมกับตำรวจแสดงละครเรื่องหนึ่ง เพื่อให้อาหยางเข้าใจว่าไอดอลอาจทำให้ผิดหวังได้ การมีความรักออนไลน์อาจถูกหลอกได้ คนที่รักคุณอย่างลึกซึ้ง อาจจะอยู่ใกล้ๆคุณ